สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก3ราศี ช่วงวันที่1ถึง15 กรกฎาคม 2567 นะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์จะมาได้ตำแหน่งราชาโชคตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคม ทับ ลัคนากรกฎนะคะ ก็ย่อมส่งผลกับราศีร่วมธาตุ ทีนี้ค่ะช่วงนี้ดาวเสาร์เดินถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าๆ หรือมีโอกาสได้การ งานเก่าๆหรือเงินเก่าๆได้นะคะในช่วงนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวโสดนะคะชาวโสดในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีโอกาสมากๆเลยนะคะการได้พบปะคนรู้จักเก่าเพื่อนเก่ากิ๊กเก่าถ่านไฟเก่าได้นะคะส่วนคนที่มีปัญหาก็ให้ระมัดระวังปัญหาเก่าๆที่มันจะเกิดขึ้นด้วยหรือให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการทับซ้อนด้วยเช่นกันนะคะของชาวธาตุน้ำทีนี้เรามาดูกันนะ <coughs> ว่าชาวน้ำเนี่ย ช่วงนี้ความรักเป็นยังไง คนที่มีคู่รักมีครอบครัวค่ะ <coughs> คู่รักครอบครัวช่วงนี้คุณอาจจะกำลังจะได้เงิน นะคะเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณหวังที่คุณรออยู่นะคะคู่รักครอบครัว หรือกำลังจะหมายถึงการอยากจะทำอะไรเพิ่มขึ้นการอยากจะทำอะไรร่วมกันย่อมส่งผลดีมากๆในเรื่องของธุรกิจหรือในเรื่องของช่องทางรายได้และก็ช่วงนี้คู่รักครอบครัวชาวธาตุน้ำในเรื่องของการเงินก็จะโดดเด่นมากๆด้วยมีรายได้เข้ามาแต่รายจ่ายกับคนรอบข้าง นะคะอารมณ์มีเข้ามาค่ะแต่ต้องมีจ่ายออกกับเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างรายจ่ายภายในครอบครัวนู่นนี่นั่นได้นะคะต่างๆนานารายจ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับญาติได้ไหมได้ทั้งนั้นนะคะคู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวเนี่ยช่วงนี้นะคะช่วงนี้ ในเรื่องของ <coughs> งาน ใครคาดหวังงานจะได้รับตอบรับ นะคะก็จะมีโอกาสได้รับตอบรับ แล้วก็บางท่านมีการติดต่อกับคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าๆตรงนี้จะมีโอกาสมากๆนะคะจะมีโอกาสในเรื่องของช่องทางธุรกิจช่องทางการเงินการค้าต่างๆการเจรจาต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีนะคะเป็นไปได้ด้วยดีใครรองานค่ะโอกาสงานมานะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่งานเก่าถึงแม้ว่า จะมองในมุมมองว่าคุณไปติดต่อที่ไหนก็ได้นะคะหรือตรงนี้อาจจะหมายถึงว่า คุณมีติดต่อไว้แล้วอยู่ดีๆก็ได้รับการตอบรับกลับมาได้นะคะติดต่อไว้นานมากแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่ดีๆก็ได้รับตอบรับกลับมาในเรื่องของงานก็ส่งผลดีมากๆส่วนใครที่กำลังทำธุรกิจร่วมกันกับคู่รัก ก็เด่น นะคะก็เด่นนะคะใครที่กำลังทำธุรกิจร่วมกันกับคู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยก็เด่นมากๆธุรกิจมีความเจริญมีความก้าวหน้ามีเรื่องของรายได้เข้ามาที่ดีการติดต่อคอนเน็กการค้าการขายนะคะต่างๆก็ดี ส่วน ภายในครอบครัว มีความกังวลบางสิ่งบางอย่างอะไรหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาติหรือไม่นะคะอันนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะเกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาติได้เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวได้ชาวธาตุน้ำช่วงนี้ จะมีในเรื่องของอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะมันคืออะไร โอเค โอกาสงานการปัดฝุ่นงานเก่าๆการปัดฝุ่นความคิดเก่าๆนะคะหรือคุณเคยมีความคิดในเรื่องของการอยากจะทำอะไรแล้วแล้วก่อนหน้านี้คุณยังไม่เคยลองนะคะแต่ใจของคุณคุณรู้สึกว่าอ่ะมันต้องลองมันต้องทำนะคะตรงนี้มันจะเป็นโอกาสอีกหนึ่งทางเลือกในเรื่องของการเงินของคุณในเรื่องของงานอาชีพของคุณนะคะส่วนบางเคส ช่วงนี้ มีในเรื่องของ เรามองว่ามีในเรื่องของงานส่วนตัว งานที่ ใช้ ความรู้ส่วนตัวใช้พรสวรรค์ส่วนตัว นะคะบางเคส จะสามารถทำเงินให้คุณได้ดีมากๆชาวธาตุน้ำงานสื่อค่ะงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้งานที่ เขาเรียกว่างานสื่อด้วย งานอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะงานที่ต้องใช้ความสามารถต้อง present ผลงานอย่างเงี้ยอันนี้จะโดดเด่นมากๆนะคะจะโดดเด่นมากๆหรืออาจจะหมายถึงว่า คู่จะทำอะไรหรือคุณจะทำอะไรมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ส่งเสริมอยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยโอกาสก็มานะคะโอกาสก็มาของชาวธาตุน้ำช่วงนี้อาชีพอิสระเนี่ยช่วงนี้รับทรัพย์โกยเงินอยู่นะคะช่วงนี้การเงินเข้ามาหมุนเวียนดีมาก นะคะของชาวธาตุน้ำแต่ก็บอกไว้ก่อนว่าต้องมีรายจ่ายอยู่แล้วรายจ่ายที่แบบว่าทั้งจำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นด้วย รายจ่ายเบี้ยใบ้รายทางอีกรายจ่ายเดี๋ยวก็ต้องมีเหตุต้องจ่ายนู่นนี่นั่นนะคะ รายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับของซื้อของมีค่าซื้อของมีราคาอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ชาวธาตุน้ำบางท่านช่วงนี้จะมีโอกาส ได้ของมีค่าของมีราคาของถูกใจบางสิ่งบางอย่าง ชาวธาตุน้ำคู่รักครอบครัวใดปรารถนาอยากจะมีบุตรอยากจะมีน้องอาจจะมีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของบุตรน้องนะคะสมาชิกใหม่เกิดขึ้นได้ หรือสมาชิกใหม่หมายถึงบริวารได้นะคะ <coughs> สำหรับคนที่มีปัญหาในความรัก ระวังรักทางเลือก ระวังรักที่มันไม่ชัดเจนหรือระหว่างคุณกับเขามันเป็นการคบหากันแบบ เอาที่สะดวกเอาที่สบายใจอย่างเนี้ย การคบหาที่มันยังไม่มีความแน่นอน ก็ให้ระมัดระวังเหตุการณ์ปัญหามันจะเกิดขึ้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า ปัญหาตรงนี้เอ๊ะคุณผิดสังเกตคู่ของคุณเขาเปลี่ยนแปลงไป นะคะเอ๊ะคุณก็อาจจะไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างหรือคุณรู้สึกได้ว่าเขาไปติดต่อพูดคุยกับคนอื่นเนี่ย นะคะ มีการดูแล support กันอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้นะคะ ส่วนในบางเคสใครที่อยู่ในปัญหาของความไม่ชัดเจนมากๆเลยนั่นคืออีกหนึ่งเคส ที่ปัญหาความรักตรงนี้เขาอาจจะมีตัวจริงนะคะเขาอาจจะมีตัวจริงเสียงจริงทำให้คุณได้รู้สึกว่า มันเป็นการแบ่งใจอ่ะมันเป็นการให้ใจแค่เสี้ยวอ่ะนะคะเพราะเขายังมีใจให้กับคนอื่นอย่างนี้อารมณ์ประมาณคุณก็อยากจะออกมาจากความวุ่นวายนะนั่นคือบางท่าน ส่วนในบางท่าน ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังมีเกณฑ์การจบการเลิกการลาด้วยนะนั่นคือบางท่านค่ะเพราะบางท่านน่ะยื้อกันมาสักพักละบางท่านพยายามแล้วเอ๊ะทำไมความรักมันไม่มีความคืบหน้าไม่มีความดีขึ้นเลยนะคะมันไม่ได้เป็นเวลาของความสุขอ่ะ มันมีแต่ความพยายามมันมีแต่ความเหนื่อยบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของตัวเองเป็นฝ่ายตัดสินใจได้ว่า ถอยห่างดีกว่านะคะไม่อยากจะเหนื่อยต่อไม่อยากจะวุ่นวายต่อละนั่นคือบางท่าน มาดูเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำสามราศีนะคะอาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยมากๆ ความรักไม่มีความแน่นอน ยังไม่เกิดความแน่นอนกับคุณ หรือระหว่างคุณเขาฟ้องมาว่า เขารู้สึกว่า เขายังอาจจะยังไม่พร้อมดีกว่านะคะอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ พัฒนาไปมากกว่านี้ได้หรืออาจจะหมายถึงเขามีทางเลือกอื่น มีทางเลือกอื่นทำให้เขารู้สึกว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ย มันก็ ไม่อยากจะหยุดอยู่ที่คุณก็ได้นะคะไม่อยากจะหยุดอยู่ที่คุณเพราะเขาต้องการทางเลือกใหม่ๆค่ะ หรือตรงนี้การพัวพัน รักตรงเนี้ยมันเป็นการพัวพัน3คนเนี่ย ความเป็นไปได้ที่มันจะพัฒนามันก็ค่อนข้างยาก พัฒนาความชัดเจนมันก็ค่อนข้างเป็นไปไม่ได้เลยในบางท่าน ส่วนบางท่านเขาคนนั้นของคุณเริ่มตีตัวออกห่างแล้วนะ <coughs> เริ่มตีตัวออกห่างแล้ว อาจจะเป็นเพราะฝั่งคุณหรือเปล่าที่คุณคาดหวังความชัดเจนแต่เขาไม่สามารถให้คุณได้อย่างเงี้ยและตัวเขาเองก็ต้องการทางเลือกใหม่ๆด้วย อาจจะหมายถึงการตีตัวเริ่มตีตัวออกห่าง หรือแม้แต่กระทั่งเขารู้ว่าปัญหาระหว่างเขากับคุณคืออะไร แต่เขาไม่สนใจหรอกปัญหามันเกิดก็เกิดไป นะคะเขาไม่ได้สนใจนี่เขาสนใจแต่ตัวเองเขาสนใจว่าตัวเองจะต้องมีความสุขเขาสนใจว่าตัวเองจะต้อง มีทางเลือกได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นนั่นคือเขา และก็ในบางท่าน อยู่ดีๆ ทางเลือกใหม่เกิด ทางเลือกใหม่ที่เขาคิดว่าทางเลือกใหม่อาจจะมีการดูแล support หรือส่งเสริมเขาด้วยทำให้เขาเลือกตัดสินใจละ บางท่านอยู่ดีจบกับปัญหาจบกับความรัก คือการไม่สนใจกับปัญหาระหว่างเขากับคุณ มาดูกันค่ะความในใจของชาวน้ำ ที่พยายามเหนื่อยล้ามาเนี่ย <coughs> ที่พยายามอดทนน่ะนะคะสุขข้างนอกทุกข์ในใจอย่างเงี้ย มันเป็นความหวังของคุณที่คุณรู้สึกว่าไอ้ความหวังความรักครั้งเนี้ย มันจะมีโอกาสกระเตื้องได้มันจะมีโอกาสก้าวหน้าได้มันจะมีโอกาสสมหวังได้แต่ณวันนี้คุณรู้สึกได้แล้วว่าคุณเอาเขาไม่อยู่ นะคะเราก็มองว่าคุณเอาเขาไม่อยู่ เขาต้องการเป็นตัวของตัวเองเขาต้องการทางเลือกใหม่ สิ่งเดียวที่คุณทำได้คืออะไรคุณรู้สึกแล้วอะว่าตอนนี้ ความหวังอะไรใดๆกลับมาเปลี่ยนแปลงความคิดดีไหมกลับมาให้กำลังใจตัวเองดีไหมกลับมาถอยห่างเพื่อเติมเต็มตัวเอง นะคะเพื่อเติมเต็มตัวเองเผื่อตัวเองจะคิดได้ว่าเอ๊ะโอกาสใหม่ๆตัวเองน่าจะเกิดขึ้นและก็บางท่านจบแล้วเป็นช่วงของจังหวะที่จะต้องพยายามจะหลุดพ้นดีกว่าพยายามจะมาเติมเต็มกับตัวเองดีกว่าพยายามจะปลดปล่อยในเรื่องของความทุกข์ในใจหรือหมายถึงการปล่อยเขาไปในเมื่อเขาอยากจะเป็นตัวของตัวเองและในเมื่อ คุณเอาเขาไม่อยู่นะคะมันเป็นการเอาไม่อยู่มันเป็นการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาต้องการแบบว่า เขาต้องการเป็นตัวของตัวเองหรือเขาต้องการที่ว่าเขามีสิทธิ์เลือกจะกระทำก็กระทำได้หรือคุณรับทราบว่าการตัดสินใจของเขาครั้งนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเวลาเขาตัดสินใจอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันน่าใจหายน่าใจหายตรงที่ว่าถ้าเขาเลือกที่จะเลิกคุณก็รู้ว่าเขาต้องเลิกนะคะอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนใครที่กำลังทะเลาะกันอยู่ในใจของคุณคุณไม่มีความสุขเลยอะนะคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลยคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเข้ากันไม่ได้เลยหรือคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความรักมันไม่พัฒนาเลยแม้แต่กระทั่งว่าในใจของคุณรู้สึกแล้วว่าความรักครั้งนี้คุณเริ่มผิดหวังละ เริ่มมองเห็นคำตอบไกลๆละว่าระหว่างคุณกับเขามันต้องยุติความสัมพันธ์กันตรงนี้นั่นคือสับคนที่มีปัญหา มาดูฝั่งเขากันค่ะ ผลการกระทำของเขา มันก็เลยต้องเกิดเรื่อง หรือมันเป็นเพราะผลการกระทำระหว่างสองคนหรือผลของปัญหาของสองคนที่พยายามต่อกันมาแต่ณวันนี้ตัวเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง นะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงก็คือหมายถึง เขาอาจจะตัดสินใจด้วยทางใครทางมันนะคะเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองเขาต้องการทางเลือกอื่นหรือเขามีคนอื่นอยู่ในใจ ได้มันมาจากผลมันมาจากผลมันมีเหตุมีผลตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหตุผลตั้งแต่แรกคือระหว่างเขากับคุณมันยื้อกันด้วย แล้วก็เหตุผลตั้งแต่แรกอาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาความไม่สุข หรือเป็นเหตุผลตั้งแต่แรกที่ มันเป็นความรักที่มันไม่มีความลงเอยไม่มีความลงตัวหรือเขาไม่พร้อมจะลงตัวเขาไม่พร้อมจะลงเอยนั่นคือทางเลือกใหม่ของเขา นะคะการเอาตัวรอด การหนีไปมีทางเลือกอื่นถึงแม้ว่าทางเลือกอื่นของเขาจะเป็นใครก็ตามแต่เขามีทางเลือกอื่นเรียบร้อยแล้วหรือเขาปรารถนาอยากจะเลือกที่จะ มีทางเลือกใหม่ๆเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขามีทางเลือกใหม่ๆเผื่อทางเลือกใหม่ๆตรงนี้ support กันได้ดูแลกันได้ส่งเสริมกันได้ นะคะเป็นการส่งเสริมเป็นการ support หรือเขาต้องการทางเลือกใหม่ๆที่เขารู้สึกว่าไอ้คนคนนั้นน่ะ มันน่าจะมีอะไรที่คลิกหรือเปล่า นะมันน่าจะมีอะไรที่คลิก หรือแม้แต่กระทั่งหมดใจ นะคะเป็นการหมดใจค่ะ นะเป็นการหมดใจเพราะเขาต้องการทางเลือกใหม่ หรือตั้งแต่แรกอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยู่กับเขาคบหากันกับเขากักกักไม่ชัดเจนณวันใดวันหนึ่งเขาเริ่มหมดใจเขาก็ตีตัวออกห่างคุณเขาพร้อมเสมอที่จะไปมีทางเลือกใหม่ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะมาถึง <coughs> รักที่มันเป็นทุกข์รักที่มันมองไม่เห็นจุดหมายปลายทางว่ามันจะมีอะไรที่มันดีขึ้นหรือความสุขมันเพิ่มเติมหรือมองไม่เห็นจุดหมายปลายทางที่ปัญหาต่างๆนานาที่มันสะสมมันจะคลี่คลายไปไหนหรือแม้แต่กระทั่งว่าสองคนรู้ถึงปัญหาแล้วก็ไม่ยอมแก้ไขปัญหาหรือแม้แต่กระทั่งว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมแก้ไขปัญหา ปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาสะสมนะคะ มันเป็นปัญหาสะสมเลยเกิดการตัดสินใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ว่าจะเริ่มเทละ เปลี่ยนแปลงไปละ แล้วก็มันมีอะไรบางมุมมองด้วยนะ มันมีอะไรบางมุมมอง อย่างบางท่านอยู่กัน ก็อาจจะมีรู้แล้วล่ะว่าตรงนี้มันจบละพอสักทีละต้องมาเคลียร์ต้องมาสะสางอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทางใครทางมันนั่นคือบางท่านที่อยู่ด้วยกัน ส่วนบางท่าน รู้สึกได้ว่าอ่ะเขาที่เทคุณไปเขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เคยติดต่อ เก่าๆที่เขาคาดหวังว่าคนคนนั้นเหมาะสมกว่าคู่ควรกว่า นะคะส่งเสริมกันและกันได้ส่งเสริมในอนาคตวันข้างหน้าเพื่อความสำเร็จในชีวิตของเขาได้นี่คือ บทสรุปความรักของคนที่มีปัญหาที่ส่งผลว่าสุดท้ายท้ายสุดต้องเลือกกลับมาคิดด้วยเหตุและผลว่าความรักครั้งนี้ถ้ามันยากจะไปต่อจริงๆกลับมารักตัวเองค่ะนะกลับมาคิดด้วยเหตุและผลเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีถ้ามันยากจะไปต่อจริงๆหรือเขาทำร้ายจิตใจคุณก็ตามหรือมองไม่เห็นเลยค่ะตรงนี้มันคือทางตันละเรียบร้อยละ การตัดสินใจเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออิสระ นะคะ จะไม่ได้มองว่ากลับมานะ เพราะตรงนี้มันเป็นไพ่การเทเป็นไพ่ของการจบ และเป็นไพ่ของการหมดเวลายื้อแล้ว โสดสนิท กำลังเตรียมการกำลังวางแผนกำลังมองอนาคตตัวเองว่าตัวเองจะต้องดำเนินการอะไร นะคะแล้วก็โสดสนิทอยากจะบอกว่า คุณกำลังจะมีใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นคนที่เคยแอบชอบคุณนะหรืออาจจะเคยเป็นคนที่ส่งเสริมคุณอุปถัมภ์คุณก็ได้ นะคะคุณกำลังจะมีใครสักคนหนึ่งที่เกิดกำลังจะเข้ามา เพื่อนเก่า ฐานไฟเก่า กิ๊กเก่า คนรู้จักเก่าๆกำลังจะติดต่อเข้ามาหาคุณนะคะชาวโสดสนิท มีเรื่องของเก่าๆหวนกลับเข้ามาด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเก่าๆในที่นี้หมายถึงคนเก่ารักเก่าเพื่อนเก่าได้ คนรู้จักเก่าๆได้คนที่เคยส่งเสริมเก่าๆได้จะเข้ามาในชีวิต นะคะถ้าการเข้ามาตรงนี้อาจจะมีข้อตกลงบางสิ่งบางอย่าง หรือ มันเป็นการเข้ามาที่เพื่อจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่ามันก็ยังไม่มีข้อผูกมัดเท่าที่เห็นนะคะเท่าที่เห็นมันเหมือนกับว่าเป็นการคุยกันแบบไม่มีข้อผูกมัดทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องค่อยๆค่อยๆก้าวหน้าอารมณ์ประมาณแบบนั้น มีเรื่องของเก่าๆค่ะ ชาวโสด ไม่รู้ใครแหละแต่เก่า นะคะได้หมด หรืออาจจะหมายถึง การย้อนกลับมาของคู่อดีตชาติได้ไหมได้ ก็หมายถึงเนื้อคู่ คู่พรหมลิขิต นะคะตรงนี้ได้และก็ชาวโสดบางท่านก็หมายถึงกิ๊กเก่าจริงๆคู่รักเก่าจริงๆถ่านไฟเก่าจริงๆเพื่อนเก่า นะคะเพื่อนเก่า อาจจะกลับมาเพื่อเปิดโอกาสกันและกันค่อยๆคุยกันค่อยๆคบกันพัฒนาความสัมพันธ์กัน อนาคตอาจจะหมายถึงการชัดเจนในความสัมพันธ์ด้วยนั่นคือชาวโสด ส่วนบางท่านก็มีโอกาสนะช่วงนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักบางท่านก็มีโอกาสในการ ติดต่อผู้คนเก่าๆติดต่อทำธุรกิจเก่าๆติดต่อลูกค้าเก่าๆตรงนี้มันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความรัก ชาวโสดมีรักเก่าเข้ามามีกิ๊กเก่าเข้ามามีเพื่อนเก่าเข้ามานะคะ ชาวโสดบางท่านช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลด้วย การเดินทาง <coughs> นะคะการเดินทางไกลตรงนี้ได้ พบรักจากการเดินทางได้ถ้าไม่ใช่เก่าๆพบรักมาจากการเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมได้การเปลี่ยนแปลงหมายถึงคุณได้ปรับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้ไปอยู่ที่โยกย้ายไปอยู่ที่เก่าๆสาขาเก่าๆแผนกเก่าๆนู่นนี่นั่นน่ะนะคะตรงนี้ ก็อาจจะหมายถึงการพบรักได้แต่ตรงนี้รู้สึกว่ากิ๊กเก่าถ่านไฟเก่ามานะคะ คนที่สุดท้ายท้ายสุด common sense เขารู้สึกว่าสุดท้ายท้ายสุดคำตอบก็น่าจะเป็นคุณอะไรประมาณนั้นน่ะหรือสุดท้ายท้ายสุดอยากจะมาเปิดใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นได้ถ้าเป็นกิ๊กเก่า หรือสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดแล้วก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้กิ๊กกักนู่นนี่นั่นแต่พอมาสุดท้ายเขาอาจจะคิดได้ก็ได้คุณคือคนเดียว คือคนเดียวที่ใจของเขาก็ยังไม่สามารถลืมได้นั่นคือชาวคนที่เข้ามาหาคุณรู้สึกว่าเขาอยากจะมามีความชัดเจนกับคุณในช่วงนี้นะ สำหรับชาวโสดก็ขอแสดงความยินดีมากๆนะคะถ้าใครกำลังอยากจะเปิดใจในเรื่องของความรักหรือคุณกำลังจะมีคนเก่าเข้ามาเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยหมายถึงอะไรคนเดียวอะสุดท้ายคุณก็คือคนเดียวที่เขาหมายปองหรือคนเดียวที่เขาอยากจะต้องการความชัดเจนถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ ห่างเหินกันไปก็ตาม นะคะก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่ห่างเหินกันไปเนี่ยก็เนี่ยช่วงนี้เราก็มองว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ในใจลึกๆก็ยังลืมคุณไม่ได้ ก็ยังอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรืออยากจะติดต่อเข้ามาในชีวิตของคุณมีความพยายามที่จะติดต่อกับคุณนะคนคนนี้ แต่ถ้าไม่ใช่คุณได้พบรักทางไกลค่ะ พบรักทางไกลเลย รักต่างถิ่นแดนไกลได้หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงคนที่มีตำหนิได้ นะคนที่มีตำหนิได้ ก็หมายถึงได้ความรักที่จะเข้ามาส่งเสริมชาวธาตุน้ำ บางคนได้คู่รักไกล มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความหวังมีความพยายามที่จะชัดเจนที่จะพยายามติดต่อสื่อสารนะคะแล้วก็มองว่าในมุมมองตรงนี้ เหมือนกับคนเคยรู้จัก ที่เคยออกจากชีวิตกันไปอย่างเงี้ย เหมือนนะ หรือตรงนี้เป็นใหม่ถอดด้ามไปเลยใหม่เอี่ยมไปเลยค่ะได้คนไกลไปเลยมีการติดต่อพูดคุยออนไลน์อย่างเงี้ยได้หมด นะติดต่อพูดคุยออนไลน์แชทกันคุยกัน นะคะความรักครั้งนี้ จะไปรอดก็ต่อเมื่อคุณกับเขาตกลงกันจะไปรอดก็ต่อเมื่อคุณกับเขามีการเปิดเผยความในใจกันจะไปรอดก็ต่อเมื่อคุณกับเขาได้คลิกกันหรือเข้ากันได้ดีนั่นคือความไปรอด เพราะมองว่าคุณก็คาดหวังหรือเขาก็คาดหวังว่าความรักครั้งนี้จะมีโอกาสได้ไปรอด นะคะแต่เราก็ยังมองในมุมมองว่าน่าจะเป็นอะไรเก่าๆนะที่หวนกลับเข้ามานะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าเก่าๆหวนกลับเข้ามา คุณไม่ต้องการคุณต้องการรักทางเลือกใหม่ ตอบมาให้ละรักทางเลือกใหม่ คนที่ไม่ทำร้ายจิตใจ คนที่คุณรู้สึกว่าคนคนนั้นสามารถดูแลใจคุณได้ คนคนนั้นคบแล้วเราสามารถปล่อยวางได้คบแล้วเราสามารถสบายใจได้คบแล้วเราสามารถแบบว่าไม่ต้องไปนั่งระแคะระคายเขาไม่ต้องมานั่งคอยเป็นกังวลอะไรเขานะคะเราก็มองว่าบางท่านก็เลือกทางเลือกใหม่ตรงนี้ ความชัดเจนในเรื่องของความรักจะมีโอกาสไหม จะมีโอกาส ในลักษณะการเปิดใจ นะคะจะมีโอกาสในลักษณะการเปิดใจ หรือจะมีโอกาสชัดเจนในวันข้างหน้าหรือจะหมายถึง มีการพูดคุยกันนะคะบางท่านมีเกณฑ์การลงเอยก็จริงแต่บางท่านโดยที่ไม่มีข้อผูกมัดอะไรใดๆให้อิสระต่อกันอย่างนี้ก็ได้และบางท่านก็อาจจะหมายถึงการลงเอยจริงๆการได้ใช้ชีวิตร่วมกันหรือการสร้างอนาคตร่วมกันหรือแม้แต่กระทั่งการร่วมสร้างธุรกิจร่วมกัน นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้น บางท่านก็ได้คนมีตำหนิเข้ามานะ แต่ที่สำคัญค่ะ ชาวธาตุน้ำคนโสดช่วงนี้เนี่ย โอกาสรักครั้งใหม่ จะส่งผลดีๆให้กับคุณดีกว่านะคะใช้คำว่าการส่งผลในเรื่องของงานได้ส่งผลในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่จะส่งผลกับคุณ คู่กรรมเก่า คู่เก่า หวนกลับเข้ามา คู่ที่ตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดก็อาจจะมีโอกาสได้กลับเข้ามา รักกัน นะคะ มีโอกาสได้กลับเข้ามาตกลงพูดคุยความชัดเจน หรือคุณอาจจะมีใครแอบชอบคุณก็ได้ที่เขาก่อนหน้านี้เขาไม่แสดงออกก็ได้แต่เขาต้องการจะแสดงให้คุณรับทราบแล้วล่ะว่าเขาชอบคุณละ อันนั้นก็คืออีกหนึ่งเคสส่วนบางท่านนะคะส่วนบางท่านก็ได้คู่แบบ คู่ส่งเสริมได้ หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลก็ยังได้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ในเรื่องของชาวโสดที่สำคัญค่ะ คุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความรักนะ กำลังจะมีโอกาสของความสุขด้วยกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จด้วยหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยจะส่งเสริมคุณบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้พบความสำเร็จ ทั้งเรื่องของความรักทั้งเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือหมายถึงคุณกับเขาจะมีโอกาสตกลงกันในวันข้างหน้าบางท่านมีเกณฑ์ลงเอยด้วยนะคะ ของชาวธาตุน้ำก็น่าจะประมาณนี้และสิ่งสำคัญบางท่านได้คู่บุญทำกรรมแต่งเก่าๆเข้ามา ก็ขอให้ทุกท่านไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนหรือพบคนแบบไหนหรือพบใครคนใหม่ในเลือกทางเลือกไหนก็ขอให้มีเกณฑ์มีความสุขมีความสมหวังนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะขอให้คบหากันแล้วไปตลอดรอดฝั่งนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ